สวัสดีค่ะ ทำนายดวงชะตารายสัปดาห์ช่วงวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ การเงินดาวพุธโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีหมายถึงความมั่นคง อยู่ในเรือนภพปุตตะ ส่งผลให้คุณมีโอกาสได้เงินอันเกิดจากงานกิจกรรมงานที่คุณได้ทำ ไม่ว่าจะเป็นเจรจาติดต่อซื้อขาย หรือกิจกรรมใดๆก็ตามทีที่คุณปรารถนาให้นำมาซึ่งรายได้ คุณก็จะมีโอกาสได้เงินจากสิ่งสิ่งนี้ด้วยเช่นกันนะคะ รวมถึงมีโอกาสได้เงินอันเกิดจากการเสี่ยงโชค โชคลาภมีเข้ามาหรือจะเป็นช่องทางรูทางต่างๆ ที่นำมาซึ่งรายรับให้กับตัวคุณในช่วงจังหวะนี้เป็นผลสำเร็จได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวค่ะ แนะนำนะคะให้คุณบูชาเหรียญพระเสาร์ทรงพยัคฆ์บวกกับทาสุดยอดสีพึ่งฟันธงพระแม่ลักษมีสมบัติจักรพรรดิ จะเป็นการเสริมกำลังใจเจรจาติดต่อใดๆก็จะสำเร็จเห็นผลได้อย่างราบรื่นนะคะ การงานดาวเจ้าเรือนการงานดาวอังคารโคจรร่วมกับดาวศุกร์คู่มิตรอยู่ในเรือนภพอริ อริหมายถึงการบุกเบิกฝ่าฟันริเริ่ม เพราะฉะนั้นในเรื่องของงานคุณจะมีโอกาสช่องทางที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นต่อยอดงานเดิมริเริ่มงานใหม่สะสางงานเก่า หรือทั้งในหมวดเปลี่ยนแปลงโยกย้ายใดๆก็ตาม คุณจะสำเร็จเห็นผล ขอเพียงให้คุณมีความมุ่งมั่นและตั้งใจ เอาจริงเอาจัง คุณจะสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ ความรักสำหรับท่านที่มีคู่แล้ว นิ่งได้นิ่งงดดราม่างดการหาเรื่องคู่ครอง หรือมีแม้แต่คู่ครองคนรักมาหาเรื่องเรา เราก็นิ่งๆไว้จะส่งผลที่ดีกว่า เพราะว่าอาจจะมีเรื่องจุกจิกจู้จี้กวนใจได้นะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ส่วนในมุมของคนโสด เน้นในเรื่องการหาเงินทำงานสร้างความมั่นคงกับตัวเองก่อน แจ่มกว่าเยอะเลยค่ะ สุขภาพให้คุณระมัดระวังในเรื่องของการรับประทานอาหาร ระวังอาหารเป็นพิษทำให้คุณท้องเสียได้ในช่วงจังหวะนี้ เพราะฉะนั้นแนะนำรับประทานอาหารที่ปรุงเสร็จใหม่ๆ ก็จะช่วยเซฟในส่วนนี้ได้นะคะ อย่างไรก็ดีฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพจ horasidfuntong ในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เพราะจะมีนักพยากรณ์สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาในทุกๆสัปดาห์ แนะนำข้อมูลดีๆกับทุกๆท่านนะคะ สัปดาห์นี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ